สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานจนบางคนเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะผมไม่ทำคลิปสอนกีตาร์แล้วหรือนะครับ ผมไม่เคยทำคลิปสอนกีตาร์ครับ อุ้ยตายแล้ว แต่สิ่งที่ผมทำคือการแนะนำทริคเทคนิควิธีการเล่นแบบง่ายๆนะครับ โดยที่เราจะพยายาม หนีคำว่าทฤษฎีให้มากที่สุดเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูแล้วเข้าใจนะครับ เข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้โดย สะดวกนะครับ โดยง่าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันอาจจะฝืนนะครับ มันอาจจะขัดกับทฤษฎีของบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยอยากจะย่อความยากแล้วนำมาคิดให้มันเป็นวิธีการคิดที่ง่ายนะครับ โอเค คราวที่แล้วเนี่ยทิ้งท้ายกันเอาไว้ค่อนข้างนานมากเลย เป็นเดือนก็ว่าได้นะครับสำหรับบทเรียน ว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อดี ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยผมได้ทิ้งท้ายในบทเรียนของเรื่องของเรียนกีตาร์สบายๆสไตล์อึนมึนเมาของผมเนี่ยในส่วนของการตีคอร์ด แล้วก็ในส่วนของภาคพิเศษที่เป็นเรื่องของการสอนเรื่องการเกากีตาร์เนี่ย เป็นเรื่องการทิ้งท้ายในเรื่องของ finger style นะฮะ finger style คือการเล่นเมโลดี้นั่นเองนะครับ การเล่นเมโลดี้โดยการเกา ซึ่งมานั่งคิดดูแล้วไอ้ครั้นที่จะทำทั้งสองตอนแยกจากกัน ไม่ต้องแล้วล่ะ เพราะตอนนี้เนี่ยเนื้อหาทั้งสองอันเนี่ยมันมาบรรจบกันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วหลายๆคนที่ติดตามทางฝั่งของการเกากีตาร์อยู่ หลายๆคนที่ติดตามทางการ นี่ <laughs> พูดเร็วแล้วงงนะครับ หลายๆคนที่ติดตามทางฝั่งของการดีดการคอร์ดพื้นฐานอะไรพวกนี้ บทนี้จะเป็นบทที่ featuring กันแล้วนะครับ แล้วต่อไปเราจะเดินเป็นเส้นทางเดียวแล้วนะครับ ผมจะเน้นเสมอว่า สไตล์การเล่นแบบมึนๆของผมเนี่ย ผมจะยึดสิ่งที่ไม่ควรจะลืมเด็ดขาดเลยคือเรื่องของสเกล สเกล major นะครับ สเกล major นะครับ จำกันได้ไหมฮะเรื่องของการไล่สเกล ถ้าจำไม่ได้ขอร้องเลยนะครับว่า กลับไปทบทวนนะครับ หรือหลายๆท่านที่อาจจะเพิ่งมาเจอคลิปนี้นะครับ กลับไปดูในเรื่องของเรียนกีตาร์สบายๆสไตล์อึนมึนเมาตอนที่ 3 เรื่องของการไล่สเกลนะครับ แล้วท่านจะไม่งงนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ยบ่นมาว่าโอ้โหยากจังเลยนะครับ มันยากเพราะว่าอยู่ดีๆเรามาเจอบทหลังๆเลยนะครับ เราไม่ได้เจอบทแรกๆมันก็อาจทำให้เรางง วิธีการเล่นในบทนี้นะครับผมขออนุญาตหามุมที่มันจะสามารถมองได้เห็นทั้งสองมือนะครับ วิธีการเล่นในบทนี้เนี่ย1อยากให้ทุกท่านไล่สเกลได้ ผมจะยกตัวอย่างใน C major scale นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้การติดตามการทำตามเนี่ยมันง่ายนะครับ C major scale คือคำว่าไล่ได้ในที่นี้นะครับ นอกจากเราจะไล่ได้ ใน pattern นี้แล้ว1โดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีโด เราควรจะได้ใน pattern อื่นๆของสเกลนั้นๆด้วย คือ C โอเค pattern ที่ผมบอกเอาไว้ มันอาจจะเริ่มจากโน้ตนี้ถูกไหมฮะ ไม่ได้ให้นิ้วกลางนะตัวเอง แต่ว่าเริ่มนิ้วกลาง อุ้ยตาย ก็ควรที่จะไปไล่ได้ใน C อื่นๆที่อยู่บนคอกีตาร์ด้วย นึกออกไหมครับ ถ้าตีสายเปล่าได้จะนึกออกก็คือมีฟาซอนลาทีโดโดมันจะเริ่มที่แฟลตนี้ก็ได้นะครับ ก็ควรจะไล่ได้เช่นกัน ผมเคยให้ keyword ไว้อย่างหนึ่งว่าคำว่าสเกลคือกลุ่มเสียงที่ไล่เรียงจากต่ำไปหาสูงโดเรมีฟาซอนลาทีโด มันไม่จำเป็นที่จะต้อง เริ่มจากโน้ตไหนเริ่มจากช่องไหนก็ตามแต่ว่าเสียงที่เราได้ยินมันต้องเป็นเสียงนี้เสมอ ไม่ว่ามันจะไล่จาก โน้ตไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าเข้าใจ keyword ตรงนี้ในบทที่3ทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังพยายามสื่อสารนะครับโอเคถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มาเรียนรู้กันตรงนี้นะฮะนอกจากที่จะไล่ได้ในแบบที่เรียกว่า ไล่เรียงตามลำดับขั้นอย่างนี้แล้วนะครับอยากให้ทุกท่านลองพลิกแพลงวิธีการไล่สเกลของตัวเองนะครับอาจจะไล่เป็นคู่นะครับเป็น นอกจากจะไล่เป็นโดเรมีฟาซอนแล้วอยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยนวิธีคิดไล่เป็น จากเดิมที่เป็นโดเรมีฟาซอนเปลี่ยนแบบนี้บ้างโดมีซอน โด มีซอนโด อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือนอกจากจะเป็นโดเรมีฟาซอนอาจจะเป็นโดมีซอนโดอะไรเงี้ยโดมีซอนโดเรมีซอนลาโดเรมีซอนลา พูดง่ายๆคือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดเปลี่ยนแปลงวิธีการไล่บ้างอย่าไล่แค่โดเรมีฟาซอนลาทีโด ไล่เป็นโดเรมีซอน โดเรมีซอนลาโดเรมีซอนลา อะไรพวกนี้นะครับไล่ขึ้นไล่ลงเปลี่ยนวิธีการไล่มั่งอาจจะเป็นโดมีเรฟา อะไรเงี้ย โดมีเรฟามีซอนฟาลาก็คือไล่สลับนิ้วไป อะไรพวกนี้ไล่ไปแต่ว่าให้มันอยู่ในกลุ่มของตัวโน้ตในสเกลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้นิ้วเราเนี่ย มันโดนล็อกตายตัวใน pattern ไง เพราะบางคนฝึกไล่แต่ไล่ขึ้นไล่ลง พอต้องสลับนิ้วในการเล่นเนี่ย ไปไม่เป็น ในที่นี้คือว่า เหมือนคนไล่กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้หรือไล่ A B C ได้คือท่องสูตรคูณได้เอางี้ดีกว่าเหมือนคนที่ท่องสูตรคูณได้ ถามว่า2คูณ5คืออะไร บางคนต้องไล่2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10ครับซึ่งจริงๆในการนำไปใช้เราไม่สามารถคิดอย่างนั้นเราต้องบอก2คูณ5 10เราต้องตอบได้เลยนะครับซึ่งมันก็คือวิธีการคิดใกล้ๆกันว่า นอกจากการไล่ เรียงตามลำดับแบบนี้แล้วควรจะหาวิธีการไล่แบบอื่นด้วยนะครับซึ่งสิ่งที่ผมแนะนำก็คือวันนี้ก็คือว่าไล่เป็นขั้นคู่ไปโดมีเลซอน โดมีเลฟามีซอนฟาลาอะไรพวกนี้โดมีเลซอนมี มีซอนฟาลาอะไรอย่างเงี้ย ไล่พวกนี้ไปบ้างนะครับไล่สลับบ้างเพื่ออะไร1เพื่อนำมาใช้ในการเล่น ที่เรากำลังจะทำกันนะครับการเล่นที่เรากำลังจะทำกันเนี่ย จริงๆมันก็คือการแกะเพลงนั่นเองนะครับการแกะเพลงการเล่นเมโลดี้นั่นเองผมขออนุญาตยกตัวอย่างเพลงที่มันค่อนข้างที่จะเป็นอมตะนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่า ปีหน้าเนี่ยเด็กๆรุ่นใหม่กลับมาดูคลิปนี้เนี่ย เขาจะได้นึกออกในเพลงที่เขารู้จักนะครับจริงๆแล้วอยากจะได้เพลงที่แบบว่ามันปัจจุบันทุกวันเนี้ยนะครับแต่ข้อเสียมันก็คือว่า เราไม่รู้ว่าอีกเดือนหนึ่งเพลงนี้มันจะเริ่มฮิตหรือเปล่านะครับมันจะทำให้ความน่าสนใจในการฝึกหัดของ น้องๆเนี่ยหายไปนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตยกตัวอย่างเพลงของศิลปินรุ่นใหญ่นะครับพี่เสกแล้วกันพี่เสกโลโซนะครับอย่างเพลงเนี้ยเพลงคืนจันทร์ เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมอาจจะไม่คล่องเพราะผมเพิ่งคิดเหมือนกัน <laughs> เพิ่งคิดเมื่อกี้เหมือนกันว่าเอ๊ะมันเล่นยังไงวะนะฮะ สิ่งที่พยายามจะสื่อสารก็คือว่าอยากให้ทุกคนแกะเพลงได้คำว่าแกะเพลงได้ในที่นี้เนี่ยเราเป็นกีตาร์โฟล์กเราเป็นกีตาร์โปร่งนะครับเรายังไม่ต้องไปคิดถึงลูกโซโล่นะครับเราคิดถึงเมโลดี้ในเพลงก่อนอย่างเพลงเมื่อกี้มันร้องว่าคืนนี้จันทร์นวลผ่องมองแล้วคิดถึงเธออะไรก็ไม่รู้ละเมโลดี้มันประมาณนี้นะครับเพลงนี้มันจะมีคอร์ด C คืนนี้จันทร์นวลผ่องมองแล้วนึกถึงแต่เธอจำเนื้อไม่ได้ขออภัยจริงๆนะครับ วิธีการคิดของผม 1ถ้าเราอยากจะแกะเพลงไหนก็ตามแต่นะครับ ในกีตาร์โฟล์กเนี่ยนะฮะในกีตาร์โปร่งธรรมดาเนี่ย ให้มองว่าประโยคนั้นมันอยู่ในคอร์ดอะไรอย่างเพลงนี้ ประโยคแรกมันอยู่ในคอร์ด C หมดเลย คืนนี้จันทร์นวลผ่อง ในเมื่อมันอยู่ในคอร์ด C หมดเลย ไม่ต้องไปคิดไกลโน้ตทุกโน้ต โน้ตทุกโน้ตเกือบ 100% มันจะอยู่ภายใน pattern เนี้ย มันจะอยู่ภายใน pattern ของการจับคอร์ด C นะครับโอเค 1 ร้องเพลงให้ได้นะครับถ้าร้องไม่ได้จำเมโลดี้ให้ได้ เมโลดี้ของมันคือตาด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 า ไม่ต้องไปหาไกลครับ มันอยู่ในนี้แหละตา ตา มันอยู่ไหนตาสายเปล่านะครับสายเปล่าสายที่2วิธีการก็คือว่า ผมเคยบอกไว้ว่าอย่าจับคอร์ดแล้วนิ้วเนี่ยล็อกอยู่ในคอร์ดเลยเราสามารถยกได้นิ้วไหนเราสามารถยกได้หมด ตา เห็นไหมฮะ มันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ใน pattern เนี้ยคืนนี้จันทร์นวล พอง เห็นไหมฮะถ้าเราจับเป็นรูป C มันก็อยู่ใน pattern นี้เลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการยกนิ้วนั้นสลับนิ้วนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ นิ้วไหนคุมสายไหนเล่นสายนั้นสายเดิมอย่าเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาเปลี่ยนได้แต่เปลี่ยนแล้วต้องไม่งงเองนะครับ แกะเมโลดี้ของมันให้ได้ก่อน เห็นไหมฮะ คืนนี้จันทร์นวล คือไม่ต้องมาแกะตามผมนะครับไม่ต้องมาเล่นตามผมทุกคนสามารถเล่นตรงนั้นหมดบางคนอาจจะ เคยแกะเพลงนี้แล้วแบบว่าเคยแกะได้ในที่อื่นอ่ะ มันก็ไม่ผิด แต่ผมถามหนึ่งคำถามว่าถ้าคุณเล่นแบบนี้ มันยากในส่วนของการเล่นกีตาร์ตัวเดียวที่จะทำให้เสียงมันแน่นขึ้น นะฮะนึกออกไหมครับถ้าเรามีกีตาร์2ตัว คนหนึ่งเล่นเมโลดี้ อีกคนตีคอร์ดคืนดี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  มันจะลงกันพอดีแต่วันนี้เรามาเล่นกีตาร์ตัวเดียว การเล่นกีตาร์ตัวเดียวเล่นให้มันแน่นเนี่ย มันไม่ยากถ้าเรารู้จัก adapt เรื่องของการเกาการเอาเมโลดี้มาใส่นะครับโดย 1 ยึดหลักว่าเมโลดี้ของท่อนนั้นๆไม่ว่าเราจับคอร์ดไหนก็แล้วแต่มันก็อยู่ใน pattern ของมันนั่นแหละมันไม่ไปไหนไกลนะครับอย่างเพลงนี้คืนนี้จันทร์นวลพองเห็นไหมฮะ ลองแกะตามนะครับผมไม่บอกนะผมไม่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนลองแกะตามแล้วคุณจะ get นะครับ วิธีการเล่นให้มันแน่นง่ายนิดเดียวนะครับ เอาเบสมาใส่ เอาเบสมาใส่ด้วยดีดพร้อมกันเบสของคอร์ด C อยู่ไหนล่ะ เนี่ยเราดีดเบสตรงนี้ คืนนี้จันนวล เห็นไหมฮะคืนนี้จันนวลพอง ตัวที่เป็นจังหวะตกเนี่ย ดีดเบสทุกครั้งเหมือนกับการเกาทุกประการครับผมเหมือนการเกากีตาร์ทุกประการที่เรียกว่าจังหวะหนักจังหวะตกต้องดีดเบสอันนี้ก็เหมือนกันคืนเห็นไหมคืนเป็นคำแรกจังหวะแรกคืนนี้จันนวลพองพองเป็นจังหวะตกเอาเบสใส่เข้าไปด้วย แค่นี้มันก็แน่นขึ้นมาแล้วฟังอีกทีนะครับ เห็นไหมฮะมันกลายเป็นเมโลดี้ที่แน่นแล้วมีเบสขึ้นมาแล้ว นะ เราดีดเบสคู่ตลอดเลยมองแล้วคิด นะ คิดถึงแต่เธอมันอยู่ในคอร์ด F ผมไม่บอกนะฮะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเมโลดี้นี้อยากให้แกะเองครับอยากให้แกะเองแล้วก็ดีดเบสคู่ไป นะฮะเราทำอีกครั้งนะครับ จำไว้เลยว่าเมโลดี้ของท่อนเพลงมันไม่อยู่ในไกลมันอยู่ในฟอร์มของมันนั่นแหละ ดีดเบสคู่ไปด้วย กลับมาที่เดิม เห็นไหมฮะ เนี่ย หาเมโลดี้ให้เจอก่อน แกะเมโลดี้ให้ได้ก่อนโดย ย้ำหลายครั้งมากเลยย้ำหลายครั้งมากเพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจและนำไปใช้ได้จริงฮะโดยที่ไม่ต้องไปคิดไกลมันอยู่แค่นี้แหละมันอยู่แค่ในฟอร์มคอร์ดที่เราจับนั่นแหละไม่ต้องโอ้โหบางคนแบบว่า ไล่ขนาดนี้เลยนะครับคือไอการไล่ขนาดนี้เลยเนี่ยมันไม่ได้ผิดนะฮะแต่ว่ามันจะนำไปใช้ได้ในกรณีที่เราเล่นกีตาร์หลายตัว เป็นกีตาร์ไฟฟ้าที่เราต้องการอะไรที่มันแบบว่า ลูกที่มันแบบมีเสียงสูงแต่เน้นเราเล่นกีตาร์โปร่ง เราเล่นกีตาร์โฟล์กเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปโซโล่ให้มันไกลเพราะ ผมลองแกะให้ดูก็ได้อย่างสมมติว่าเราจะเอาเมโลดี้นี้ให้มันอยู่ใน pattern คอสูงๆเพราะเด็กๆน้องๆหนูๆหรือว่ามือใหม่จะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าโอ้โหถ้าเล่นแฟลตสูงๆได้นี่มันเท่มากเลยจริงๆมันไม่ใช่ <laughs> นะครับ เรามาดู C major ใช่ไหมเมื่อกี้ เนี่ยเราเริ่มจากนี้ก็ได้ กลับตรงนี้ เห็นไหมฮะมันไม่มีอะไรเพี้ยนผมถึงได้บอกว่าถ้าไล่สเกลได้เราจะแกะเพลงได้แต่วันนี้วิธีการแกะของเราเนี่ยเราแกะแค่ในฟอร์มของคอร์ดมัน เราไม่ไปไหนไกลนะครับอีกทีหนึ่งนะครับขออีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แกะเมโลดี้ให้ได้ แล้วมาเพิ่มโดยการจับรูปคอร์ดของมันนะครับจับรูปคอร์ดของมันว่า มันอยู่ตรงไหนนะครับสิ่งต่อมาที่ต้องทำก็คือว่าดีดเบสเพิ่มไปในเมโลดี้ โดยเน้นในจังหวะหนัก จังหวะตก นะดีดคู่เลยดีดคู่เมโลดี้เลย นะฮะ ย้อนกลับมา เห็นไหม ผมจะดีดเบสคู่ไปตลอด อันเนี้ย A minor เนี่ยรู้ความจริงว่ารู้ความจริงว่า เห็นไหมคือถ้าเราดีดช้าๆเนี่ย มันจะฟังดูแล้ว มันไม่เพราะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราดีดใน timing ของมันในจังหวะของมันมันจะกลายเป็นความเพราะทันทีเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วไอ้ช่องว่างที่ผมแบบใส่เข้าไปเนี่ย มันคืออะไรมันไม่ใช่อะไรนะมันก็คือการเกาทั้งนั้นเพราะเราในความเป็นจริงเราคงไม่แบบว่าดีดแล้วรอจังหวะถูกไหมฮะคืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอคือเราไม่ต้องดีดเราคงไม่ดีดอย่างเงี้ยในความเป็นจริงเพราะมันจะทำให้เพลงมันโล่งเพราะฉะนั้นช่วงรอยต่อระหว่างคำระหว่าง word ของเพลงเนี่ยเราก็ใส่การเกาเข้าไปการเกาง่ายๆไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับเหมือนอย่างนี้คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มันจะมีช่องว่างก่อนที่จะมองแล้วนึกถึงแต่เธอเราก็เกาง่ายๆเกาง่ายๆ3 2 1 3 2อะไรก็ว่าไปแบบนี้คืนนี้จันทร์นวลผ่อง เห็นไหม เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ไม่แกะให้โอเคนะครับผมไม่แกะให้ ผมฝากไว้แค่ trick ที่เรียกว่าเมโลดี้มันจะอยู่ในกลุ่ม pattern ของคอร์ดที่เราจับหาให้เจอไม่ว่าจะเป็นเพลงนี้หรือเพลงไหนก็แล้วแต่หาให้เจอครับผมหาให้เจอนะครับแล้ว เวลาเล่นเพิ่มเบสเข้าไป เพิ่มการดีดเบสคู่เข้าไปนะครับ keyword ของบทนี้ก็คือว่าเวลาเล่นเมโลดี้ เพิ่ม keyword เพิ่มดีดเบสคู่เข้าไปในเมโลดี้นั้นๆนะครับแล้วช่องว่าง ระหว่างเมโลดี้ระหว่างคำระหว่าง word ใช้การเกา ในการเชื่อม นะครับนี่คือ trick 1เมโลดี้มันไม่ไปไหนไกล มันอยู่ในกลุ่มคอร์ดที่เราจับ 2 ดีดเมโลดี้โดยการ ดีดเบสพร้อมไปด้วย 3. ช่องว่างระหว่าง เมโลดี้ระหว่างคำร้อง ใช้วิธีการเกาแทรกเข้าไป นะครับ จริงๆอยากจะเห็นภาพนี้จังเลยว่า เพื่อนๆน้องๆที่นำบทเรียนนี้ไปฝึกฝนแล้วเนี่ยลองอัดคลิปตัวเอง ลองอัดคลิปตัวเองแล้ว โพสต์มาให้ชมบ้างก็ได้นะครับเพราะว่า จะได้รู้ว่าโอเคเราเข้าใจเราสามารถทำได้นะครับแต่ว่า พูดเป็นไกด์ไว้เฉยๆนะครับเผื่อบางคนอาจจะแบบว่าอยากจะแบบส่งการบ้านอะไรประมาณนี้นะครับลองดูนะครับลองดูลองเอา trick วิธีการคิด keyword เหล่านี้ ไปใช้ในการเล่นกีตาร์แนวนี้ดูนะครับแล้ว ทุกคนจะมีสไตล์การเล่นที่เป็นของตัวเอง ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งผมไม่แกะให้ แต่ผมอยากให้ทุกท่านนำ trick ว่าเมโลดี้มันอยู่ในคอร์ด ไปแกะไปหาเองโอเคนะครับ เช่นเคยมีคำถามฝากเอาไว้ได้นะครับ เรียนกีตาร์สบายๆสไตล์อึน มึน เมากับผมนะครับผมว่าทุกคนคงจะมีความสุขและนำไปใช้ได้จริงมีคำถามฝากเอาไว้ที่แฟนเพจนะครับกดไลค์ได้ที่แฟนเพจ www Facebook อะไรก็ไม่รู้ละข้างล่าง ลองดูนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เย้